วิธีการลบตัวตรวจจับนะครับ ส่วนในขั้นตอนนี้ก่อนจะลบตัวตรวจจับนะครับ เราก็มาเช็คตัวตรวจจับกันว่าอยู่ในโซนอะไรบ้างนะครับ ขวามือนะครับ ที่หน้าจอขึ้นว่า 41 นะครับ ก็คืออยู่ในโซน 41 นะครับ ซ้ายมือนะครับ คือโซน 42 นะครับ ก็คือตัวตรวจจับอยู่โซน 42 นะครับ วิธีการลบนะครับ ขั้นตอนที่ 1 กดปุ่ม Remote Off นะครับ เพื่อที่ให้ตัวเครื่องเข้าในโหมด Standby นะครับ ขั้นตอนที่ 2 กดปุ่ม Delete Sensor ครับ
โปรดใส่รหัสผ่าน
ใส่รหัสผ่านครับ
กดดอกจันสี่เหลี่ยมเพื่อตรวจสอบหมายเลขตัวตรวจจับในแต่ละโซน หรือกดหมายเลขโซนตามด้วยหมายเลขตัวตรวจจับ เพื่อกำหนดคุณลักษณะของตัวตรวจจับ หรือกด delete เพื่อลบตัวตรวจจับ
กดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมดอกจันครับ โซน 8 มี 0 นะครับ โซน 7 ไม่มีตัวตรวจจับคือ 0 นะครับ โซน 6 ไม่มีตัวตรวจจับนะครับ คือ 0 ครับ โซน 5 ไม่มีตัวตรวจจับนะครับ คือ 0 ครับ ส่วนโซน 4 คือโซน 42 ก็คือมีตัวจับอยู่ 2 ตัวนะครับ ต้องการลบ 41 ให้กด 41 ครับ
เลือก0หรือ1เพื่อตั้งโปรแกรมตัวตรวจจับแต่ละตัว
เสร็จแล้วกด Delete ครับ เพื่อที่ลบ
กดดอกจันสี่เหลี่ยมเพื่อตรวจสอบหมายเลขตัวตรวจจับในแต่ละโซน
ตัวตรวจจับ
หรือกดหมายเลขโซนตามด้วยหมายเลขตัวตรวจจับ เพื่อกำหนดคุณลักษณะของตัวตรวจจับ หรือกด delete เพื่อลบตัวตรวจจับ
กดเครื่องหมายดอกจันครับ โซน 4 ก็คือเราต้องการลบ 42 นะครับ กด 42
เลือก0หรือ1เพื่อตั้งโปรแกรมตัวตรวจจับแต่ละตัว
กดปุ่ม Delete ครับ
กดดอกจันสี่เหลี่ยมเพื่อตรวจสอบหมายเลขตัวตรวจจับในแต่ละโซน หรือกดหมายเลขโซนตามด้วยหมายเลขตัวตรวจจับ เพื่อกำหนดคุณลักษณะของตัวตรวจจับ หรือกด delete เพื่อลบตัวตรวจจับ
ขั้นตอนต่อไปนะครับ กดปุ่ม Remote Off ครับ ไว้ให้ตัวเครื่องเข้าในโหมด Standby นะครับ แล้วก็เช็คดูตัวตรวจจับครับ ว่ายังอยู่ในตัวเครื่องควบคุมหลักหรือเปล่าครับ ตอนนี้ก็คือไม่ขึ้นแล้วครับ ก็คือไม่รู้จักแล้วครับ ทั้งสองตัว เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ได้ไหมพี่ตัว พี่ตัว